สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาปลูกไม้กระแสอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้นะคะ ก็คือบอนดำสตูลนะคะ เป็นบอนที่ว่ากันว่ามีเฉพาะที่จังหวัดสตูลนะคะ แล้วก็ขึ้นตามหินผานะคะ ซอกหินผาเขาก็ไปเก็บมาขายกันนะคะ มุมเกษตรก็ซื้อเป็นหัวเล็กๆนะคะ มา6หัวด้วยกันนะคะ มุมเกษตรก็จะปลูกห่างๆแบบนี้นะคะสำหรับบัวสตูลเนี่ยก็จะมีเป็นบัวดำสตูล จะมีสองตัวนะคะ ก็คือตัวกระดูกขาวกับตัวกระดูกชมพูนะคะ ตัวกระดูกชมพูเนี่ยจะเป็นตัวที่ราคาแพงมากนะคะ มุมเกษตรก็ยังไม่สั่งมานะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระดูกขาวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นบัวสตูลอีกตัวหนึ่งที่ ใบของเขาเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งมุมเกษตรก็ไม่รู้ว่าชุดนี้เนี่ยมุมเกษตรจะได้บัวดำสตูลแท้ไหมนะคะ ถ้าแท้ก็ดีนะคะ แต่ถ้าไม่แท้ก็คือเราอาจจะได้ตัวสีเขียวมานะคะ ซึ่งตัวสีเขียวราคาจะถูกเนาะ ก็เรามาดูวิธีการปลูกกันนะคะ มุมเกษตรก็ปลูก ง่ายๆนะคะสำหรับพวกบอนเนี่ยก็คือโดยทั่วๆไปพวกบอนเนี่ยก็คือหัวของเขาก็จะอยู่พ้นดินนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปลูกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องฝังหัวเขาให้ลึกจนกระทั่งแบบ ลงไปทั้งหัวก็ได้นะคะ โอกาสที่เขาจะเน่าจะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราปลูกเขาแบบ ให้ฝังหัวเขาลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ ให้หัวเขายังเหลือแบบนี้ก็จะดีนะคะ แต่ถ้าใครที่แต่ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานกว่าที่เขาจะงอกนะคะ ก็มีเทคนิคอยู่นะคะ ที่จะทำให้เขางอกไวก็คือการที่เราเอาเขาไปอบในถุงพลาสติกนะคะ ให้เขามีรากขาวๆแล้วเราค่อยเอามาปลูกนะคะ แต่มุมเกษตรเนี่ยจะปลูกทั้งแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ ให้เขาแบบว่าออกรากไวๆเนี่ยก็คือเราก็เอาเขาไปอบในถุงพลาสติกสัก3วัน5วันนะคะ ก็ 2-3 วันก็ได้แล้วแต่ว่าเราเห็นรากขาวๆเขาขึ้นหรือยังนะคะ ถ้าเห็นรากขาวๆเขาขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ค่อยเอามาปลูกนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะให้ดู ตัวนี้เป็นบอนสีนะคะ ที่มุมเกษตรได้อบเอาไว้ในถุงพลาสติกนะคะ ขาวๆเล็กๆนั่นก็คือรากของเขานะคะ ไม่เน่านะ ถ้าเราอบไว้แค่แป๊บเดียวเนี่ยเขาไม่เน่านะคะ แต่ถ้าอบไว้นานๆนี่เขาก็อบอยู่ในนั้นแล้วเขาชื้นเขาก็จะมีโอกาสเน่าได้นะคะ แต่ถ้า3วัน5วันก็ไม่เป็นไรนะคะ รอให้เขามีรากขาวๆขึ้นตามพวกนี้เนี่ยเราค่อยเอามาปลูกก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่จะเอาไปปลูกใส่ ถุงดำอะไรแยกถุงก็จะดีนะคะ แต่ของมุมเกษตรเนี่ยก็คือเอาง่ายๆเลยก็คือเอามาปลูกใส่รวมกันในกระถางแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาที่ถ้าเพื่อนๆไปซื้อนะคะ พยายามอย่าซื้อหัวที่เขากุดขนาดนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขากุดแบบนี้เนี่ยโอกาสที่เขาจะ คือเขางอกไหมงอก แต่เขาก็จะงอกช้านะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อแบบที่เขาตัดแค่ครึ่งเดียวแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็งอกแล้วนะคะเนาะ นี่ก็เป็นเทคนิคการปลูกพวกบอนนะคะ บอนดำสตูลอยู่ในกลุ่มของอะโลคาเซียนะคะ อะโลคาเซียหรือเปล่า น่าจะประมาณนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยนะคะ เป็นบอนที่กำลังเป็นที่นิยมนะคะ แล้วก็ผิวเขาจะเงาสวยมากนะคะ กระดูกเขาจะชัดเจนนะคะเนาะ ใครที่ยังไม่มีก็หามาสะสมได้นะ เป็นไม้ฟอกอากาศอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะพามาปลูกอีกกระถางหนึ่งนะคะ เดี๋ยว เนี่ย มุมเกษตรจะฝัง พยายามไม่ฝังลึกนะคะ ตัวนี้อาจจะนอนนิดนึงก็ ให้ถึงแค่คอของเขาก็พอนะคะ แต่ถ้าใครจะฝังลงไปเลยก็ได้ แต่ว่า ค่อนข้างเสี่ยงเน่าแค่นั้นเองนะคะ หัวนี้ค่อนข้างกุดนะคะ ต้องลุ้นดูนะคะ ว่าเขาจะ งอกมาเมื่อไหร่นะคะ ราคาอยู่ที่แต่ละเจ้าขายนะ บางทีถ้าเป็นต้นที่ ชาวบ้านเขาไปหามาอะไรอย่างเงี้ย หัวที่ชาวบ้านเขาไปหามาราคาก็จะไม่ค่อยแพงนะคะ แต่ถ้าต้นที่แบบ เขาปลูกสวยๆแล้วอะไรเงี้ย เขาปลูกสวยๆแล้วใบสวยๆแล้วอะไรเงี้ย ก็จะค่อนข้างแพงนะคะ แต่ถ้าใครที่พอที่จะมีงบนะคะ เราซื้อแบบที่เป็นใบทั้งใบมาเลยดีกว่านะ ที่เห็นใบของเขานะคะ มาเลยดีกว่าจะได้ตรงปกนะคะ ถ้าเราซื้อหัวแบบนี้เนี่ย เราไม่มั่นใจนะคะ ว่าจะเป็นบอนดำสตูลแท้หรือเปล่านะคะเนาะ ก็ค่อนข้างเป็นไม้ที่หายากนะคะ แล้วก็มีอยู่จังหวัดเดียว แล้วก็ช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะแบบ เท่าที่ติดตามนะคะ เขาแบบไปล่าไปขุดอะไรค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอีกไม่กี่ปีข้างหน้าน่าจะหายากแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่มีสะสมก็ควรที่จะมีไว้สะสมนะคะเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาปลูกบัวดำสตูลนะคะ ไม้กระแสช่วงนี้นะคะเนาะ ใครที่ มีประสบการณ์ดีๆ หรือว่าอยู่จังหวัดสตูลนะคะ รู้เกี่ยวกับเทคนิคการเลี้ยงบัวดำสตูลนะคะ ก็คอมเมนต์แบ่งปันกันด้วยนะคะ หรือว่าใครเลี้ยงอยู่นะคะ เป็นยังไงสวยไหมเลี้ยงยากไหมนะคะ คอมเมนต์แบ่งปันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาติดตามบอนชุดนี้นะคะ ว่าเขาจะใบของเขาจะมาใบแรกเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็เขาจะสวยแค่ไหนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ